ศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับ พันตำรวจโทบรรยินตั้งภากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนางสาวกัญฐณา ศิวาธนพร แคดดี้และพริตตี้สาว ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ และร่วมกันปลอมเอกสาร การโอนหุ้น และการใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม หรือรับของโจร รวมทั้งออกหมายจับ นางสาวอุรชา วชิรกุลฑล พริตตี้สาวและโบรกเกอร์ ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ และร่วมกันปลอม และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม และออกหมายจับนางสาวศรีธราพรหมมา ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ หรือรับของโจร ในคดีปลอมเอกสารการโอนหุ้นของนายชูวงษ์แซ่ตัง นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ จากการสอบสวนในเชิงลึกของตำรวจ มั่นใจว่าทั้งสี่รายมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับการปลอมแปลงเอกสารการโอนหุ้นของนายชูวงษ์มูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท หลังพี่สาว ภรรยา และบุตรชายของนายชูวงษ์เข้าร้องเรียนกับตำรวจกองปราบปราม และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ขณะที่ปมสาเหตุของการเสียชีวิตของนายชูวงษ์นั้น ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานอย่างละเอียดของชุดสืบสวนกองปราบปราม โดยยังไม่ได้สรุปว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือการถูกฆาตกรรม